สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวไร่ไปนา Channel นะคะ วันนี้รัดเลาะไปเรื่อย สไตล์หัวไร่ไปนา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศยามเย็นที่ ไร่ของเราเองนะคะ เป็นช่วงเวลาทุกวันเนาะที่พ่อของเรานะคะ จะถอนผักบุ้งนะคะ อันนี้พ่อของเรานะคะกำลังถอนผักบุ้งช่วงเวลา 17:30 น.นะคะ อันนี้ที่ตั้งอยู่ก็จะเป็นผักบุ้งที่พ่อเราถอนแล้วนะ พ่อเราจะถอนไว้แบบเนี้ยทุกวันนะคะ แล้วก็จะตั้งไว้ที่ตรงดินนะคะ เพื่อหลอกผักบุ้งนะคะว่า เขายังไม่ได้ถูกถอนเนาะ รากก็จะชนดินอยู่นะคะ ทำให้ผักบุ้งยังคงสดอยู่นะคะ เพื่อล่นระยะเวลาของ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้าพ่อเราก็จะตื่นมาถอน อีกนะคะ อันนี้เป็นพ่อกำลังถอนอยู่นะทุกคน เทคนิคการถอนของพ่อเราก็คือเขาจะเอาใบเลี้ยงนะคะ แล้วก็ใบเหลืองต่างๆก็คือออกหมดเลยเนาะ วางไถ่ ถอนแบบไวมาก อันนี้มันกี่เดือนนะพ่อ กี่วันนะ
20
อันนี้แค่20วันนะคะทุกคน นี่พ่อเราเอง หลังจากที่พ่อเรา ถอนผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงเวลาเย็นนี้นะคะ พ่อก็ จะรดน้ำผักบุ้งนะ ช่วงนี้อากาศร้อนเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะรดเช้ากับเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศยามเย็นนะคะของที่ไร่ของเราเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไปตัดกล้วยกันมาด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นผักบุ้งจีนนะคะ ที่พ่อเราหว่านใหม่นะ อย่างในคลิปก่อนๆนะคะ ที่เราได้บอกว่าพ่อเราจะทยอย ปลูกผักบุ้งนะคะ ก็ทยอยปลูกแบบอย่างเงี้ยหว่านไล่ๆๆไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ ไถกบผักหน้าดินนะคะ วันนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะ มีน้องๆมารอรับเราอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ